สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Justin Tnkㅣ ครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำบัตเตอร์เค้กครับ เป็นเค้กเนยที่แบบบอกเลยว่าชุ่มฉ่ำมาก ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูส่วนผสมและวิธีทำเลยครับ ก็ส่วนผสมมีดังต่อไปนี้ครับ 1. แป้งเค้ก 2. เนยสดรสเค็มครับ ก็จะเป็นเนยผสมเกลือครับ 3. ไข่ไก่ 4. น้ำตาลทราย 5. น้ำตาลไอซิ่ง 6. นมข้นจืด 7. SP หรือว่าโอวาเลตก็ได้ครับ ก็ 8. ผงฟู 9. กลิ่นนมเนยครับ และฐานนะครับก็จะต้อง เป็นกระดาษ 7 ชั้นนะครับ แล้วก็เทด้วยน้ำอุ่นๆเริ่มจากตีเนยให้อ่อนตัวลงก่อนนะครับ พอเนยอ่อนตัวลงดีแล้วก็เติมน้ำตาลทรายเลยนะครับ เติมจากนั้นก็เติมตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะครับ ก็ปัดปาดนิดนึงนะครับ มันจะได้ไม่ฟุ้งกระจายครับ จากนั้นนะครับ ก็ ไล่สปีดเลยครับ เมื่อกี้ลืมบอกว่าต้องใส่ SP ด้วยนะครับ SP นะครับก็คือสารเติมแต่งเพื่อให้เค้กเนี่ยฟูขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็ตีเนยฟูขาวดีแล้วนะครับ เราจะทยอยใส่ไข่ลงไปเลยครับ ใส่ไข่ลงไปนะครับ จากนั้นก็จะตีตามเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ ตีใส่ไข่ไก่ลงไปหมดฟองแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใส่แป้งสลับกับนมครับ ผสมกันเลยนะครับ ต่ำนะครับ ทยอยใส่ประมาณ 4-5 ครั้งครับ คนนิดนึง แล้วก็ใช้สปีดต่ำนะครับ พอแป้งไม่เป็นไตเราก็จะใส่นมลงไปเลยนะครับ แล้วก็ไล่สปีดต่ำเลยนะครับ ก็ให้ฟองอากาศมันออกหมดก่อนแล้วก็ปิดครับ ตอนนี้นะครับใส่พิมพ์แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็จะเอาไปอบนะครับ ก็ อบที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส เวลาไฟบนล่าง 35 นาทีและไฟล่าง 10 นาทีครับ แล้วก็ ก่อนอบนะครับ ก็อย่าลืมวอร์มเตาอบที่อุณหภูมิ 180 องศาเวลา 20 นาทีครับ เราวอร์มแล้วนะครับ เราก็จะ อบก่อนเลย ไฟบนล่าง 180 องศา สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ก็ขอให้สนุกในการทำขนมนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบายครับ